ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนลง mod ใน Melon Sandbox นะครับ เป็น mod Titan Cameraman พวก Cameraman แล้วก็ Speakerman แล้วก็ Titan Cameraman พวกไททันอะไรพวกนี้นะครับ มีหมดเลย ต่อไปให้เราไปที่ค้นหา แล้วพิมพ์ว่า Melon Sandbox นะครับ ประมาณนี้ให้พิมพ์ตามผมนะครับ แล้วก็กดค้นหา ไปอันที่สองนะครับ ที่ Cameraman ถือปืน หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าถามว่าMelon Sandbox เป็นเกมอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดู เมลอน เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดเล่น แค่นี้นะครับ ผมก็พอแล้วแค่นี้บ๊ายบายนะครับ ไปแล้ว